สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูเปิ้ลนะคะ มาศึกษาดูงานที่จังหวัดชลบุรีนะคะ มาพักที่ค่ายทหารสัตหีบนะคะ ก็ก็จะพาไปเดินลงทะเลนะคะ มาศึกษาดูงานณจังหวัดชลบุรีนะคะ มาพักที่ค่ายสัตหีบนะคะ เรือนรับรองนยสี่นะคะ เช้านี้จะพาไปชมทะเลนะคะ เริ่มต้นก่อนนะคะ จะโชว์บ้านพักนะคะ ห้องพักของครูเปิ้ลนะคะ นี่เป็นห้องพักรับรองของครูเปิ้ลนะคะ พักกันสองคนต่อห้องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทะเลกันช่วงเช้ากันเลยค่ะ ได้ยินเสียงอะไรบ้างยังคะ ใกล้มากๆค่ะ จากบ้านพักนะคะ นี่นะคะ ชื่อห้องพักเราเรือนรับรองพลนยสี่นะคะ ข้างๆนี้ก็มีร้านกาแฟ ร้านคอฟฟี่นะคะ ร้านกาแฟนะคะ เสียงทะเลมาแล้ว เสียงลมทะเลมาแล้ว ใกล้มากค่ะ เห็นหรือยังคะผู้ชม เห็นหรือยัง ใกล้มากๆค่ะ พาเดินทะเลนะคะ เดินริมหาดนี้เลยค่ะ ไปจนถึง เกือบถึง ด้านนู้นเลยค่ะ พาชมทะเลไปเรื่อยๆริมหาดนะคะ ตามกันตามมาเลยค่ะ เช้านี้มาพาเดินริมหาดนะคะ ฟังเสียงคลื่นทะเลนะคะ สดชื่นดีต่อใจมากค่ะ พักผ่อนในรอบปีนะคะ รอบหลายปีเลยสำหรับคูเปิลนะคะ เกือบบางทีห้าปีค่ะกว่าจะได้มาทะเลครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนก็เหมือนกันนะคะ หาเวลามาพักผ่อนบ้างนะคะ หลังจากที่ทำงาน มานานนะคะ ก็หาเวลามาเติมพลังใจ ให้กับ เรานะคะ ฟังเสียงคลื่นทะเล ผ่อนคลายได้ดีเลยทีเดียวค่ะ เดินริมหาดนะคะ ฟัง เสียงคลื่นทะเลไปเรื่อยๆ ดีต่อใจสุดๆค่ะ เขาสวยมากนะคะ หาดเขา สะอาดมากค่ะ เป็นหาดในค่ายสัตหีบนะคะ จังหวัดชลบุรี ไม่มีร้านค้าริมทะเล เขาจะมีจัดโซนไว้ด้าน ทางนู้นนะคะ ถ้าเป็นห่วงยาง จะไม่มีร้านค้าริมทะเล ที่เป็นแผงๆเยอะแยะ เหมือนที่เราเคยไปเที่ยวแถว พัทยาอย่างเงี้ยจะไม่มีเลยค่ะ สะอาดมากค่ะ เดี๋ยวจะ ลมทะเลจะพัดกลางวัน จากทะเลเข้าสู่บก แต่ถ้ากลางคืน จะเป็นลมบกค่ะ ก็คือพัดจากบกไปสู่ทะเล ถ้าใครอยากทราบก็ search ดูในเพจได้นะคะ อ๋อ นี่เรือ เรือเขาให้เช่านี่ค่ะ เรือสปีดโบ๊ทอะไรเนี่ย นี่อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ นู่นเห็น เห็นเรือ ของทหารเรือนะคะ ไม่รู้ว่าเป็น เรือกระบุรีหรือเรืออะไรนะคะ ครูเปิ้ลเดินแค่นี้ก็หอบแล้วค่ะ คงเดินไกลกว่านี้ไม่ได้ละ แค่นี้ก็ ทุกคนก็คงจะ สดชื่นไปกับครูเปิ้ลแล้วนะคะ ทางนู้นก็มีคนมาเล่นน้ำเหมือนกัน ด้านนู้น เปลือกหอยนะคะ เปลือกหอย เนี่ยเปลือกหอยเต็มเลย ทะเลนี้มันกว้างใหญ่นะคะ สุดลูกหูลูกตาเลย สีมันเปลี่ยน เพราะว่าเราอาจจะมองแล้วมันเกิดการ หักเหแสงนะคะ เดี๋ยวครูเปิ้ลนั่งพักชิงช้าก่อน นี่นะคะ ชิงช้า อ่า ให้เราพัก โยชิงช้าเล่น มองดูวิวนะคะ อ่า โยชิงช้าเล่น ดูวิว วิวด้านนู้น นี่ด้านนี้ด้านที่ครูเปิ้ลพาเดินไปเมื่อกี้นะคะ บนร้านค้านะคะ ริมหาดนะคะ ก็จะมีเท่านี้ค่ะ มีไม่มากเหมือนที่อื่นนะคะ